สีกากอล์ฟจะเป็นเทวดาหรือมารขึ้นอยู่กับมุมมองและผลที่เกิดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดคือเธอได้กลายเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อน พระแท้ กับอลัชชี ให้สังคมเห็นชัดขึ้น บางคนมองว่า เธอคือบททดสอบของผู้บวช บางคนว่า เธอคือเหล็กกล้าที่มาขูดสนิมศาสนา หรือ เป็นแค่คนธรรมดาแต่ดันไปทำให้ความลับมืดมนของผู้ไม่ละกิเลสเปิดโปง หากจะตีความแบบเทวดาธรรมบาล ก็อาจพูดได้ว่า แม้เธอจะไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์แต่ผลลัพธ์ที่เธอสร้างคือการกำจัดความเสื่อมที่ซ่อนตัวอยู่ใต้จีวรและทำให้พุทธบริษัททั้งหลายหันกลับมาเคร่งครัด สาระสำคัญที่ไม่ควรลืม ไม่ใช่สีกาที่ทำให้ศาสนาเสื่อม แต่เป็นพระที่ไม่รักษาศีลต่างหากที่ทำให้คนหมดศรัทธา แม้ห่มจีวรหากไร้หิริโอตัปปะก็เป็นเพียงผ้าสีเหลืองคลุมราคะ สุดท้ายแล้วศรัทธาในพระธรรมแท้จะไม่มีวันดับ แต่อลัชชีในคราบสงฆ์ต้องได้รับการชำระออกเพื่อไม่ให้ธรรมที่งามต้องมัวหมอง